เห็ดแครอทนะคะดูสีสีแครอทกับสีเห็ด เอามาอะแกงใส่หน่อไม,อามา้ทำอะไรก็อร่อยหมดเลยจ้าขอให้ใส่ปลารัานี้ก็จะมาตุนเนื้อวัวใส่กับวายแดงนะคะแล้วก็ใส่เห็ดสังเกงจ้าหรือหลายคนเรียกว่าเห็ดแครอทนะคะวายแดงยังไมใช้ยี่ห้อนี้นะคะโบโด ขวดนี้1ยูโร99ซังทีมจ้ะมีหอมหัวใหญ่แครอทนะคะแล้วก็ใบกระวานวก็เกลือพริกไทยแค่นั้นละจ้าเครื่องปรุงเนื้อนี่ยังหมจะใส่เป็น2แบบนะคะแบบที่ติดมันด้วยแล้วก็แบบที่ไม่มีมันมันเป็นลูกเตาแบบนี้นะคะอาจจะเป็นลูกเตาที่ใหญ่หน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรคะ่ะปู่ย่าจะกินเนื้อไม่เยอะจ้ะไม่ว่าจะเป็นเนื้อไก่ หรือว่าเนื้อหมูปูจะหนักไปทางข้าวมากกว่าจ้ะดำดำนี่ไม่ใช่ขี้ดินนะคะไม่ใช่ดินค่ะล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วมันก็จะประมาณนี้เพราะว่าเห็ดชนิดนี้เนี่ยถ้าเกิดอะไรขูดขีดนิดหน่อยเนี่ยจะกลายเป็นแบบสีดำดำแบบนี้นะจ้ะไม่ใช่เชื้อราไม่ใช่อะไรทั้งสิ้นนะคะรับประทานได้ค่ะปลอดภัยถ้าดอกใหญ่ๆจะเป็นลักษณะนี้นะคะใต้ท้องเห็ดดำๆแบบนี้ ซึ่งไม่ใช่เชื้อราแต่อย่างใดนะคะก็คือการขูดขีดของเวลาเราจับนี่แหละจ้ะเนี่ยจับนิดนิดนี่ยหน่อยก็จะกลายเป็นสีดําๆแบบนี้นะจ้ะไม่ใช่มันเน่านะคะไม่ได้เน่าค่ะเราอาจจะขูดนะคะขูดโทษนะคะขูดข้างล่างออกแบบนี้ก็ได้นะคะเพื่อความสวยงามไม่ขูดก็ได้ขูดก็ได้ค่ะดอกเล็กๆยางไยจะไม่ขูดปกติถ้ายางไยทํากินเองยางไยก็จะไม่ขูดนะคะเอาไปแกงเอาไปอะไรเนี่ย ส้มจริงๆนะจ๊ะดูมือสีส้มสมชื่อเลยจ้ะเห็ดแครอทดูสีของแครอทสิคะใกล้เคียงกันใบกระวานสีห้าใบก็พอแล้วจ้ะแครอท ใ,ใส่เห็ดลงไปเล้จ้าหอมมากเลย ต้มน้ำให้ท่วมเนื้อนะคะหม้อตุ๋นใบนี้เป็นโมรดกตกทอดของย่านะคะย่า,าให้ตั้งแต่ตอนแต่งงานใหม่ๆนะจ๊ะก็เลยออกแบบรุ่นเก่าหน่อยนี่เราปิดฝานะคะพอมันชิ่เสียงดังๆใช่ไหมคะเราค่อยเปิดตรงนี้ออกตุ๋นแบบนี้ไปเรื่อยๆประมาณ40นาทีจ้ะอืมลาดโดบของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเนื้ออบวายใส่เห็ดซังเกงของเรานะจ้ะ กลิ่นวายจะหอมนิดๆน,น,น,นะคะไม่แรงมากเพราะว่าเราทำสุกแล้วเราจะทำน้ำขุกคลิกไว้ลาดข้าวด้วย ยนลง,ลงลลม้อสิคะลูกลาช่วยเมี่ยงหึงได้ไหมคะลูกช่วยเอาจานไปวางมนโตได้ไหมลูก <Okay. S 1> เอาซ่อมเอามีดด้วยนะคะก็ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะได้แค่นี้แหะคะ่ะเห็ดยุบตัวจะพี่ต้องจพี่ต้องจา วันนี้จะทำยำเห็ดรวมรวมมิตรทะเลนะคะน้ำปลาน้ำปลาผสมน้ำต้มสุกนะคะจะใส่เป็นพริกสับกับพริกเม็ดนะคะยังไม่ต่กินคนเดียวค่ะเพราะว่าปู่กับย่านี่ไม่ชอบกินเห็ดชนิดนี้นะคะไอบ้บนเถืงก็เหมือนกันพริกจ้าน้ำตาลโรตี ไม้แห้งไม่เป็นไรจ้าธรรมชาติไม่ทำร้ายเราจะแต่ระวังขีดคอนะคะไี่กลิ่นมะนาวน้ำลายหกน้ำลายเทจ้ะพี่น้องจ้าน่ารับประทานเป็นอย่างยิ่ง ยำเห็ดรวมซีฟู้ดแซ่บๆมาแล้วจ้าเมนูสุดท้ายในวันนี้นะคะทอดไข่เห็ดจ้าเห็ดสังเกงอืมจะสมบูรณ์้า <c oughs> <c oughs> ไอ้ถึงก็ ทอดไข่ใส่ผักใส่เห็ดหรือว่าใส่บวบที่ทำให้ไข่เป็นแผ่นไม่ให้ไข่แตกขาดจากกันนะคะเรามีวิธีนะคะในการใส่แป้งข้าวโพดนะคะ1ช้อนชาพูนๆแล้วก็ผสมน้ำนิดหน่อยใส่ลงไปในไข่ค่ะเวลาทอดไข่ไข่ของเราก็จะไม่แตกขาดออกจากกันนะคะนี่ค่ะเครื่องปรุงก็แล้วแต่ชอบค่ะน้ำมันหอยหรือว่าซีอิ๊วขาวรสดีเกลืออะไรก็ว่าไปนะคะแล้วแต่ชอบ ธรรมดาก็ไม่จําเป็นต้องผสมแป้งเข้าไปนะคะแป้งข้าวโพดนะคะไข่เจียวเห็ดหอมหอมพร้อมเสิร์ฟจ้าใส่เห็ดลงไปเลยจ้าพริกกระเทียมตำหย,ยาบๆตะไคร้หอมแดงจ้าน้ำปลา

Papa, pour ce, trop cher à couper Elle est bien, hein va toujours Il a rajeuni, beau mari, Kaline, elle m'a dit bonjour, Kaline dort. Elle m'a dit bonjour, Kaline. Elle pas Je l'ai je ne sais pas où elle est passée. Elle dort, peut-être, non elle n'est pas dehors. Elle n'est pas sur la balançoire. Il est encore Attends, je Ça, ça c'est une paire de chaussettes, pour papa. J'ai l'air t'allais me donner des <laughs> chaussettes. J'ai eu peur. pour papa. Et toi... Ah ouais. Je sais plus. Je perds la tête, moi tu sais. Je perds la tête. Tu as vu comment tu es belle Ouais. Voilà ma fille. Papa. Merci. Ah, <laughs> tu, est 10, chou, tu, as... sur main, tu sais, ma sur... tu sais, préféré, hein. 19... même avec les autres. Hein. 19, 19, sur oui. les autres hein. 19 sur oui. oh, cette fille, elle doit être félicitée par tout le monde. ส่วนลูกพับนะคะลูกพับจะมี2ชนิดมีชนิดกรอบกับชนิดนิ่มชนิดนิ่มเหมาะกับทุกเพศทุกวัยโดยเฉพาะคนเฒ่าคนแก่จ้าเวลารับประทานนะคะเราจะแกะเปลือกออกก็ได้หรือไม่แกะก็ได้นะคะเพราะว่าเปลือกค่อนข้างที่จะบางแล้วก็ตักใส่ปากฟันไม่จําเป็นต้องเคี้ยวนะคะลิ้นสามารถตวัดเข้าลําคอแล้วก็ลงท้องได้อย่างง่ายดายเพราะเป็นผลไม้ที่รับประทานได้ง่ายมากจ้า

il veut a tu sais ce que je fais Tu as raison dans ce que tu dis. J'ai mis moi tes et moi tes ce... oh. euh, Je mélange. Merci. appétit bon le non Les grands esprits se rencontrent. Hein fait... tu... Papa, tu comme que t'es debout, tu peux prendre la Tu oui. T'as encore debout D'habitude, j'aime bien les champignons. Il est bon dans le sang. Moi j'ai jamais goûté les champignons. <mix> C'est -ce oui. oui, oui. bien, Tu dit tu oui. Je ne pas. trop ne bois pas trop, papi. Le papi es top char. C'est bien, très bien. Merci, ma chou. Tu vas Un peu de sel. Oui. Oui, vous savez un peu de sel. Parce que moi, tu fais pas trop de, de sel. Chaque personne, pas le même cours. Chaque personne. Bon, on va Merci. Ils sont bons, ils c'est mmh. très bon. C'est sûr que c'est des sanguins. Hein? Mmh. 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 Je connais un endroit à Dine, il n'y a plus de gris, il y en a un champ côté, personne ne le ramasse. Oui, tu as c'est très bon, non oui. non. Est très bonne. c'est tout le bien. Les sanguins les... qui... qui viennent chercher, trouver, tous sont tous bons. Oui, c'est vrai, les champignons dans nos poêles. C'est bon. bon. มเนอรมาเนดบอน e เตต e มชอบมเซบินอรวมอ่าแม่บแม่บอ m ว่บอ e อก่แอว่มาม่ก <Island> ่อ <inhib> ก <itor> it like ่อก่อ่มอกวาแ่อ่บอมอ่าอกาบกาบกาแมบอกว่าบกวบอกบกว่มบกามกว่อกม่บ้ากั่าแมบกมบา่ก e ม่บอกว่าแ i อบกาาแม Vous trouvez de l'huile avec le dorte, c'est très Moi, bon. Moi j'aime bien, mais, mais peut-être que mes parents, ils, ils en veulent encore. Mmh. Je préfère qu'eux, ils les mangent. Mmh. Il y a morceaux. C'est la première fois qu'il y a ben, de la Si vous en voulez Moi, encore, ça non Il va manger de l'huile avec la dorte. C'est sûr c'est Alors, ça prend le compte. Oui, Bien sûr que tu peux la prendre, la molette, l'eau et évidemment. Tu peux t'en papa. Oui. oui. Ouais. Bien, ah, sûr. Je bien, bien sûr. Tu vas prendre mon maman. Bien sûr. Bien sûr.

Ils on ont beau dire, ils ont beau Oui, moi j'aime bien aussi. Ah ouais. Ce qui est que de rigolo, c'est que. Je sais que Jérôme il aime beaucoup la est vrai. Jérôme. Il adore la dorade. Ça n'est pas non hein? hum? j je... Chaline, Il adore la dorade. Je t'ai entendue. En Calanest, est-ce qu'il y a, qu il y a du, de vin, du vin? Oui, il y a du vin. Oui, mais du vin c'est plus cher ici. Encore plus cher en France. Pense tout le temps à toi.

il est bon mmh. la Le pas le bon. Hein, bon. Il est plus secret que le blanc. Ah bon. Il très très C'est bon. plus il, il est comme ça Tu as où ça? C'est plus ah. au marché. Ah bah ben, c'est très bon ah. ça. Ah. Bon, je parle, de assiette. Tu je manges, moi. Hein.